สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนครับผม อาจจะเข้าเข้าสภาพว่าปกติเลยครับก็เลยต้อง <laughs> ต้องมาทักทายกันหน่อยนะครับ ผมบอกคุณพี่ผมจะไปตีกอล์ฟครับผม ผมจะไปตีกอล์ฟครับ <laughs> อยู่ว่างๆบ่เป็น ต้องตีกอล์ฟ สถานการณ์บ้านเฮาไปได้ครับไอ้หมวดประท้วงเป็นได เขาที่เขาทางยัง เดี๋ยวส่งกาแฟส่งกาแฟเราเดี๋ยวไปไปอีกมุมหนึ่ง มุมไอ้ มุมที่มันแบบแต่มุมนี้ก็ดีที่กันเนาะ มุมนี้โอเคป่ะครับ มุมนี้ก็โอเคเนาะ นะครับเนาะ สวัสดี เอฟ ซี ขาจรทุกคนครับผม ขาเก่าขาเก่ากับจอบผมอยู่หันละแต่บ่กล้าทัก <laughs> แม่นบ่ แม่นบ่ครับ ขาจรกับบ่อึด ขา ขาประจำกับกับหลาย แต่บ่กล้าทัก แม่นบ่ครับ สบายดีเนาะ บ้านเฮา ฝนบ้านเฮาฝนตกบ่ครับฝนตกบ่ มื้อนี้อากาศดีครับมื้อนี้อากาศดีก็เลยสวบไปตีกอล์ฟ เอ่อฝากไว้นะครับเด้อ ฝากไว้หมวกอ่ะ ผู้ใดอยากได้นี่ ให้ ผู้ใดอยากได้ให้นั่นนะครับเด้อเตรียมตัวเตรียมตัวสั่งนะครับเด้อ บ่แพงหรอก ราคากันเองนะครับ <laughs> มักหลายครับ งาม ตั้งป้องตั้งตั้งเป้าหมายไว้ไกลเติบอยู่ครับนี่ อันหมวกหมวกตัวนี้ไอ้โลโก้ตัวนี้ ไปขายคนแก่นรถแลนลิฟ <laughs> ไอทิศมาคอยหลายหลาย <laughs> อาทิตย์ อาทิตย์มาคอยหลายหลายได้ไหม <laughs> โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ่อ เป้าหมายเป้าหมายตัวนี้นะ เอ่อ ตั้งไว้ว่า สิเอาเขา เกิดเป็นไปได้อีหลี ตั้งใจเฮ็ดมันตัวนี้นี่สิ สิ สิตั้งใจเฮ็ดมันเนี่ยเนี่ย เอ่อแค่นั้นก็ ปีกแดงปีกแดงเนาะตั้งฉายาว่าปีกแดงดีกว่า เอ่อ อีกบ่เกินสิบปีข้างหน้าครับอีกบ่เกินสิบปีข้างหน้า สิเอาเข้าตลาดหุ้นให้ได้ สัญลักษณ์ปีกแดงนี่สิไปเคียงข้าง เคียงข้าง Nike เคียงข้าง Adidas นะครับ อยู่ข้างๆกันเลย <laughs> ความฝันความฝัน คนเฮามีสิทธิ์ฝันได้ครับผมฝันได้ทุกคน ฝันได้ทุกคนแหละจ้า สิไปตีกอล์ฟจ้าไปตีกอล์ฟ เอ่อ มากินข้าวเช้าซะก่อน กินข้าวเช้าเสร็จแล้วก็สิ เตรียมตัวนะครับ กับพุ่นละบ๊ายบายบ้านเฮาพุ่นละครับบายค่อยๆบ้านเฮาพุ่นละ อากาศดีครับมื้อนี้เบิ่งเบิ่งเบิ่งอากาศข้างนอก สุดยอด เป็นไดครับ สุดยอดบ่ อากาศดีครับ อืม บ่บ่ฮ้อนนะครับ อากาศพอดีพอดี เมื่อกี้คุยกับญาติทางบ้านครับ โอ้ สุดยอด โชคดีครับ โชคดีครับเมื่อกี้ คุยกับยายเมื่อกี้นี่ ยายอยู่บ้าน โชคดีอย่างหัว แต่คุยนำทั้งสองคนเลยก็เจ้านั่งบอกกันอยู่ สองยายเนี่ยข่อยฮักข่อยฮักแห้งสองยายข่อย ฮักคัก ฮักมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อย ฮักมาตั้งแต่เป็นเด็กน้อย เอ็มแต่กี้เนาะยายยายเราเลี้ยง เราเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยๆเอาบ่ใคร บ่ใครได้อยู่นำแม่นะผมตั้งแต่เป็นเด็กน้อย บ่ใครได้อยู่นำแม่ อยู่แต่นำยาย ขี้มึนกับปานนั้นยายเราจมคักเนี่ย <laughs> คิดว่ามันจะเป็นไปได้ป่ะครับ สิ ผมคิดว่ามันจะเป็นไปได้อยู่ แต่มันสุดยอดอีหลี มันงามครับ อินทรีปีกแดง โลโก้ตัวนี้เนี่ยสุดยอด สุดยอดสุดยอด มามาทักมาแน่โอ้ยบอกน้องกันแน่ครับทักมาแน่ทักมาแน่ทักมาแน่ ทักมาให้มีแนวเว้าเนี่ย คือสถานการณ์ปกตินี่ก็คือ ก็คือไอ้ ไอ้อันนั้น เอ่อ เหตุงาน เหตุงานเขาปกติแล้วเพราะว่าธรรมดาผมกะ ผมก็เข้า เสาร์อาทิตย์แต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี่ ผมผมไป ผมไปเฮ็ดเมื่อวันจันทร์ฮอด วันจันทร์ฮอดไอ้ วันหยังก่อนวันจันทร์ฮอดวันศุกร์ฮอดเมื่อวานนี่ มาที่นี่ เป็นหยังจะไปเฮ็ดจันทร์ฮอดศุกร์เมื่อวานเอออาทิตย์ที่แล้วเพราะว่าช่วงนั้นเป็นช่วงซัมเมอร์ครับ มันเป็นช่วงซัมเมอร์ บัดนี้เขาก็เลย เอ่อที่ทำงานเขาก็เล่น เขาก็เล่น สวัสดีครับคุณอหย่าง เอ่อคุณณัฐมนต์สวัสดีครับ คุณณัฐมนต์บันเทิงกุล สวัสดีครับผม เอ่อ ธรรมดา ผมเทสแต่เสาร์อาทิตย์นะครับไปผมก็เลย เขาก็เลยบอกเขาก็เลยขอให้ไปเฮ็ดกะธรรมดา ไปที่นี่ หยุด เสาร์นี้ เสาร์อาทิตย์นี้ฮอด ฮอดวันศุกร์น่ะครับผมฮอดวันศุกร์ ยาวเลยหมายถึงสิเริ่มเฮ็ดงานกะปกติก็คือเสาร์อาทิตย์นะครับ หืมแม่น ดีใจคัก เรียงอากาศดีๆแบบนี้ครับอากาศดีๆแบบนี้เดี๋ยวสิออก ออกไปหาน้องพีนอยู่น้องพีนพาน้องพีนไปถ่ายคลิปอยู่ครับ เอ่อ กำลังกำลังเมกกำลังเฮ็ดเฮ็ดดีลกับเราอยู่กับน้องพีน กำลังเฮ็ดดีลกับเอ่อกับน้องพีนอยู่ว่าจะเห็นเรามาถ่ายคลิปอีกกลับมาถ่ายคลิปอีกครับผม <laughs> คลิป เอ่อคลิปบ่มีน้องพีนนี่บ่มีคนแบบเบิ่งครับผมบ่มีคนอยากเบิ่งกันบ่มีคนอยากเบิ่งหนุ่มนครย่างครับอยากเบิ่งแต่ลูกฝรั่ง <laughs> แม่นบ่ มีแต่แต่คนอยากเบิ่งลูกกันลูกเครื่องฝรั่งขอนแก่นนะครับขอนแก่นเดนมาร์กนะครับผม มีแต่คนอยากเบิ่ง ก็เลยพยายาม พยายามหาแนว หาแนวให้ให้ เอฟ ซี เบิ่งครับผม แต่ว่าก็เฮ็ดก็สิเฮ็ดดีลเฮ็ดดีลกับน้องพิน ว่าน้องพินเพิ่นอยากได้ของขวัญอิหยังใหญ่ๆก็เลยสิเฮ็ดดีลกับแก ให้แกแบบ เวลาผมจะถ่ายคลิปอิหยังนี่ ให้เอ่อบ่ให้แก บ่ให้แกห้าม บ่ให้แกแบบบ่ให้แกปฏิเสธนะครับผมสิถ่ายยามใดก็ได้ยกเว้นเวลาที่แกไปอาบน้ำอาบท่าเวลาที่แกเอ่อใส่น้อยนุ่งน้อยห่มน้อยนะครับผม นุ่งน้อยห่มน้อยนี่สิบ่ สิบ่ถ่ายแก นะครับก็ก็มีอันนี้ยกนะครับน้อง นะครับ แต่ว่าแห่งสิทธิ์ เอ่อแห่งที่ไทยที่ที่ตกลงกันที่ตกลงกันครับผมคือตกตกลงกันกับน้องพินว่าให้มันเรียบร้อยว่า อ่าถ้าเกิดว่าผมอยากถ่ายคลิปยามใดผมก็ถ่ายได้ถ้าเกิดว่ามีมีเวลาอยู่กับแกนะครับ ยกกล่องกันมาย่ามกินข้าวกินน้ำนี่ก็ถ่ายเบิดทุกอย่างนะครับ แต่ว่าคิดว่าอากาศดีๆแบบนี้นี่สิพาแกไปเก็บเห็ด อาทิตย์หน้านี่ครับ ถ้าโรงเรียนแกบ่ทันเปิด ก็ติดตามเรื่อยๆครับเพราะว่า บ่ฮู้คือกันว่าแกสิ แกสิโอเคบ่ <laughs> นะครับ ถ้าเกิดแกโอมก็แกสิมีแฟนคลับเขามาเบิ่งอีกคือเก่า คุมื้อนี้แตกหนีหมดแล้วแฟนคลับอ่ะ <laughs> ติดตามนะครับนะติดตาม เอฟ ซี ครับติดตามเดี๋ยวสิ สิ make เอ่อสิ make deal กับกับน้องพีน make deal กับน้องพีนแล้วก็สิพาน้องพีนมา มาถ่ายคลิปมา present หมวก เอ่อตัวนี้แหละครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งเป็นสีดำครับเป็นสีดำนะครับ แล้วก็สีเขียวอยู่ข้างล่างให้กันนะครับแต่ว่าข้างบนนี่จะเป็นสีดำ นะครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับก็เสื้อพอมันดีนะครับเนาะ <laughs> แมนจ้ะแมนแมนแมนเอ็นของพี่น้องพี่น้องแพนมีแต่ผู้งามๆจ้ะแมน น้องแพนมีมีผู้บ่าวแล้วจ้ะ แต่ว่าเนี่ย กะสิ กับกะสิพยายามพาแกเขามาถ่ายคลิปนำมันแหละ เออเดี๋ยวกันคันเวลาพี่เส้นเนี่ยพี่เส้นหมวกพี่เส้นใน พี่เส้นโลโก้พี่เส้นแบรนด์นี่ครับผมผมกำลังสร้างแบรนด์ครับผม เออ หมวกเนี่ยสิเป็น สิเป็นสองสีครับที่มีสีนี่แหละสีดำกับสีแดงนี่ครับผม สีดำกับสีแดงเอ่อ แล้วก็สีตัวสีดำนี่ก็สิมีตัวเอ่อข้างล่างก็สิเป็นสีเขียวๆคือกันนะครับแต่ว่าสิเป็นโลโก้ สิเป็นโลโก้ไอ้ เอ่อปีกนกสีแดงนะครับผม <coughs> เดี๋ยวเตรียมตัวกันครับ เอฟ ซี เตรียมตัวกันเด้อเตรียมตัวกันอยากได้นี่ อยากได้นี่ต้องสั่งเลยครับเด้อ นะครับ ขอบคุณครับ ใส่รอๆสิครับโอ้ยเนาะขอบคุณมากๆครับผม ใส่รอๆทั้งสองใบเลยวะ ใบนี้ก็รอสิ มักใบไหนครับ <laughs> เป็นหวัด อันนี้นี่อันนี้นี่เตรียมตัวเตรียมตัวซื้อเลยครับ เพราะว่าอันนี้นี่เป็นเป็นของผมเองดีไซน์ของผมเองครับผม นะครับ ผมดีไซน์เอง นะครับ ราคาอาจจะสูงนิดนึงครับผมเพราะว่าเพราะว่า คุณภาพของมันและการเนื้อผ้าของมันมันจะดีครับผม ก็สิอยู่หลัก ประมาณที่แบบพอซื้อได้แหละครับผมนะครับ เดี๋ยวอีกเอ่อ อีกบ่โดนก็สิ <laughs> อีกบ่โดนก็สิ ยังบอกราคาบ่ทันได้ครับผม แต่ว่าสิอยู่ สิอยู่ที่ประมาณ เบิ่งเบิ่งเนื้อผ้ามันก็ได้ครับเบิ่งเนื้อผ้ามันมันมันโอเคอะครับผม นะครับ เอ่อคุณภาพมันก็ดีนะครับผม สวัสดีจ้าน้องณัฐพร นะครับ มันเอ่อมันสุดยอดครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดว่า ก็สิอยู่คันแม่นบ้านเฮาก็สิราคาก็สิอยู่ประมาณ รวมค่าส่งแล้วครับเนาะ ก็สิเดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ก่อนครับเพราะว่า ผมก็บอกบอกบ่ค่อยได้เนาะ เบิ่งต้นทุนของมันก่อนนะครับ <laughs> คนบ่ใจ <laughs> ใจอยู่ <laughs> คือโหดแท้ครับ เอ่อกำลังเว้าเรื่องหมวกครับคุณณัฐพรกำลังเว้าเรื่องหมวกครับเอ่อผมกำลังสร้างแบรนด์ครับผม เอ่อนกปีกแดงนะครับปีกปีกแดงครับแบรนด์ปีกแดงนี่แหละ เอ่อ เพราะว่าผมกำลังสร้างตัวอย่างมาเบิ่งบัดตัวอย่างมันสิ exactly the same บ่มันสิมันมันสิคือของแท้บ่ที่ผมที่ผมต้องการนะครับอืม ถ้ามันตรงสเปคนะครับผม เอ่อถ้ามันตรงสเปคแบบนี้ ผมก็สิ ผมก็สิลงทุน ลงทุนเอ่อให้เขาเย็บให้เขาเย็บนะครับ ให้เขาตัดเย็บเย็บแล้วก็เอาวางตลาดเลยครับ วางตลาดแล้วก็สิ ขึ้น ขึ้นร้านขายในอินเทอร์เน็ตครับผม นะครับ เอ่อ ขึ้นร้านขายแล้วก็ดิ ก็สิวางลิงก์ไว้ให้ครับก็สิวางลิงก์ไว้ให้แล้วก็พากันเข้าไปสั่งซื้อเอาเลยนะครับประมาณนั้นครับผม ประมาณนั้น บ่รู้ว่าเดี๋ยวสิเบิ่งต้นทุนของมันก่อนครับผมว่ามันสิเป็นเอ่อว่ามันสิอยู่ที่ราคาเท่าใดนะครับ เอ่อ เบิ่งซะก่อน นะครับแต่ว่ามักบ่ครับพากันมักบ่มันโอเคอยู่แล้วนะครับเนาะ สุดยอดเดี๋ยวผมก็มักคือกัน ผมว่ามันงาม ฝากเอ่อ ฝากติดตามนะครับเด้อฝากติดตามผมกำลัง make make deal make make deal กับน้องพินอยู่สิให้แกมา present หมวกนี่แหละนะครับ present หมวกให้นะครับ <laughs> ขอบคุณ เอฟ ซี มากมายครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับคุณณัฐพรครับ เอ่อ เดี๋ยวผมแท็กไปครับผมนะครับ ผมแท็กไปนะครับรักษาสุขภาพทุกคนครับผมรักษาสุขภาพทุกคนครับร่างกายมาก่อนครับเพราะว่าถ้าร่างกายบ่แข็งแรงเนี่ยโควิดมันสิเข้าไปได้แต่ว่าถ้าร่างกายแข็งแรงนี่ เขาสิเป็นแอนติบอดีโควิดเข้าไปก็ออกไปนะครับ รักษาสุขภาพทุกคนนะครับ หักทุกคนครับผม ร่างกายมาก่อนจิตใจตามมาทีหลังครับ สวัสดีครับ